สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ๋ย
สบายดีพี่น้อง บ่ต้องหายนะ
เมื่อนี่กับบรรยากาศยามบ่ายๆพี่น้องเอ๋ยเฮากะอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะต่ำหูคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย
เอาละ ยังหายหลานอยู่
เอาเงินทอนเลย
<coughs> แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นก็มาหลินน้ำเมื่อนี่
มาเล่นพี่น้องเอ้ยมีโอกาสก็มาพักมั่นซอยแม่ยายจื้นพ่อใหญ่จ้อยเนาะฮะกับพักแล้ว
แม่นเพิ่นมาเฮ็ดเวียกนั่นแหละมาซับมาลำมันตากกับพ่อใหญ่จ้อยแม่ใหญ่จื้น
แม่น ของตัวเองเห็นมากกับ กะเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ไปๆมาๆเนาะ
เขาบ่มีเวลาคนแล้วมาคนให้เขา
ไปมาหาสู่กัน
บ่ได้มาหลังจากบ่ได้มาเฮิงแล้วก็คือว่า 2-3มื้อก็คือเฮิง
<coughs> แม่น
ซอยน้อง
พี่น้องเพราะว่าเราเคยมาเนาะ
ก็เฮิงอะไรเนาะแม่น
2-3มื้อก็คือว่าเป็นเดือนเป็นทิศคือว่าแนวนี้
มาแล้วมันนั่นแหละอัน ลิ้น
มาได้ก็มีแฮงพี่น้องเอ้ยบ้านเกิดเนาะ
<laughs> แม่น แม่น มาหาแม่ยายจื้นเนาะพี่น้อง
มาแม่ยายจื้น
คิดฮอดแม่ยายจื้นก็มาหาแม่ยายจื้นเด้อปีใหม่แล้วก็
ปีใหม่เลยเนาะ
มีแต่ให้ FC ทุกๆท่านเนาะลำๆรวยๆแต่โชคแต่หมาน
แล้วมันบ่ดีแล้วมันกะมันคือบ่อยู่แล้วเนาะแลม
เฮาก็ตำหูอีกคือเก่าพี่น้อง
มันยังไปยอ คือได้ให้อีเหียนตามอันตามหู
อ่า สนีเพิ่นก็ตำหูพี่น้องเอ้ย
ตำผมยังบ่แล้วจักเทื่ออยู่พี่น้อง ตำไปตำมาอยู่นะ
เออ มันก็ตามไปตามมาไปแล้ว
ยังบ่แล้วอยู่ผ้าห่ม
ยามเขาคือไปนำเขา
อืม
บ่ได้ตุ้มง่ายบ่นี่ฮะ
อยู่บ้านนะเขาตำฉินมีรับจ้าง
อืม บาลหาน้ำแล้วเนาะมาให้ตำ
อืม
ตำที่รับจ้างบ่ แล้วเขาตำผ้าห่มเอง
ตามจินมีนะเพื่อนหนึ่ง15,000ร้อย
อืม มื้อหนึ่งได้บ่ห้าพื้น
พื้นหนึ่งน่ะจักว่าพื้นน่ะว่าหนึ่งบ่
ว่าปลายสองว่าพุ่น
มันเป็นช่องมาอันช่องแมทบ่
สอง
ช่องแมทตอน
ต่อพื้น
เพื่อนหนึ่งบ่แมทติ เออช่องแมท
2 เมตรน่ะประมาณส่ำใดบัดนี้ ส่ำ
ช่องแมทกับช่องแมทช่องแมท
แล้วเช้าอัน
เนาะแม่
อืม
ข้างในกระโลกงอกไปนี่
แล้วกินหอดลูกเคยแล้วนะลูกเคยแล้วสิมาบ่
จักแหละ
ค่ะ
ยายจื้นกับพี่น้องเฮ็ดโตโซ่อยู่ <laughs> ป้า
สบายดีหนาว สบายดีพี่น้อง
ผ้าห่มเจ้าเธอบาดำสำคัญกับผมใช่ไหม
ถอนงอกค่ะแม่ยายจืดหนาวหนาว
โพดโพ ผ้าห่มพื้นเนี่ยมาแต่ไสเนาะ
แถมโทรศัพท์แล้ว
<laughs> เออ อืม แล้วสาวเพิ่นก็มาขายยาสมุนไพรพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นมาตลอด
มาแล้วมาช่องเอื้อยเอื้อยแล้วเนาะ
ซื้อยาจอมถ่านให้ ลูกกิกกี้ลูกแก้มบุ๋มเนาะ วางใดนี่ แดดส่องพี่น้องเอ้ยมันสีเหลือม
คันว่าฮะน่ะยาจอมถ่านมันนี่คันเล็กน้อยอันอายุ2 ปีนั่น
กินได้บ่
กินมือหนึ่งสามก้อนใครกินเกิน
เออ
เห็นปะ กินเกินมันเป็นยาถ่าย
อืม
กินเกิน
อืม
มันเป็นยาคันว่าหาอะไรเป็นยา
น้องอเนยกินอยู่ได้เนาะแม่เนาะ ยาอันนี้
ก็เกลือมคือเมื่อบอกเกลือม หาขายยาก็หาเก่งอ่ะ
มาลูกแม่สิพาไป
สบายดีป้าลุงเลยลูกหลา
สวัสดีป้าลุง
หากระตื่นแต่น้องพี่น้องเอ้ยโอ้โหหนายังบูดไม่อยู่เลย ยังหาวอยู่ ยังอยากนอนบ่
วันน้องบ่มีไผเบิ่งหัวให้น้อง
โดย
งามเละยังผู ฮะ
ว่าเทิกบ่ละสาว
ว่าแม่แล้วก็ผูเอาคอยเคาะคอยแรงแล้วเพิ่มมาให้
พักแต่เช้าหนึ่งกว่าเคี้ยว เมื่อพักกาด
อากาศนะ
ว่าอยู่คนเดียวไม่ต้องโนเลยค่ะแล้วหนูจะกินกับใครคะ
เพิ่น
กิน
บ่
ผู้เดียว
แต่ซ่ามึงกับไปผู
ผู้เดียวกับปันสิบ่กินข้าวนี่
ที่พอนั่นชวนก็จะให้แล้ว
มันนี่เนี่ยกูมากินข้าวแรงอยู่แล้วกูยังเบงอยู่ตอนนี้
พี่น้อง ให้น้องแก้มบุ้มก็เป็นตากล้องให้เอื้อยสนีป่าพี่น้องเอ้ย ป้าโถลูกกิ๊กกี้เฮ็ดหยังก็พ่อใหญ่จ้อยนะ ปลูกผักปลูกมังหุ่งบ่ ป้าพี่น้องบ้านเมือง หลังจากแม่น้องแก้มบุ้มบ่เห็นแต่เหิงเนาะ ผักเพิ่นสะบักกระดอกกระดี่อะแท้นี่นะ ฮะ สะบักดอกดี่อะแท้ผักนี่
ปลูกแข่งกันกับพ่อใหญ่จ่อยสบายดีป่าลุง
ป้าพ่อใหญ่จ้อยกับขมกขมมปลูกมักหุ่งกับ หลานพี่น้องเอ้ย
แข่งกัน
มักหุ่งเตี้ยว่าพ่อนี่นะ โอ้มักหุ่งเตี้ยเตี้ยอะไรเนาะ
แม่ของเฮามัก
เพิ่นเท่านี้บ่เพิ่นหายนะ หายจากเบี้ยพ่อ เออ
ยังบ่พออยู่นี่น้องกิน
ยังหลายบ่จังหวะ
โอ้ยังคุมหนึ่งเอามาได้ไหมกี่ของ
นี่
ได้พออยู่แล้ว
แม่น้องแก้มบุ๋มกับสิลกผักกาดให้อัน ละสาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาขายยาเนาะ กับเมื่อกับบ่ได้ในผักในตอนกับสิลกผักกาดนี่แหละ ให้เพิ่น โอ้ยแม่คาดเมื่อให้เมื่อน่ะก็ย่างอยู่ได้ มันสิเบื่อแล้วเด้นี่เริ่มมีแต่กินแต่สมผักยามนี่พี่น้องเอ้ย สะออนผักแม่ใหญ่จื้น ป้าผักยายคืองามแท้วะ
รอได้สิได้3 มื้อก็ได้
พ่อใหญ่ว่าขุด3 มื้อจังได้แล้ว งามเลยนะพ่อเนาะ พี่น้องเอ้ยใบผักนี่จนกล่องความงาม ไปพ่อ
แก่ทานภาษาเลย
เออ พออ่ะใส่ถุงให้เลย
พอก่อน
พ่อใหญ่จอยกำลังปลูกมะฮุ่ง
เนี่ยน้ำบ่พอสักกิ๊กเอาน้ำมาอีกนะกิ๊ก
อันนั้นไม่ได้ละ ปลูกก็มะฮุ่งเพิ่นคอมาแต่วัดพี่น้องเอ้ย ก็
ไว้นี่นะน้ำ
พอมักตัวแห่ในห้องเฮาแล้วห้องเขา
เฮาแล้วเลย
เขาอัดเต็มมาเลยนะพอฐานแล้วเนาะ
โอ้
บรรยากาศก็ลมลมป่าลุงเลย ลมแท้ลมว่าเมื่อนี้เนาะ ลมมาดิ
เนี่ยมันจะใส่ใส่
บอแม่บ่เอาให้พ่อใหญ่ปลูกโลดก็ได้กินคือเก่า
นี่เอามาใส่นี่
เฮาบ่มีเดินบ่มียางพี่น้องเอ้ยเฮาบ่อยากปลูกซ้ำ
มาเฮียงกันนี่ กิ๊
คอยเด้อแล้วมันแตกเด้อ คอยได้ พอเขาบ่ได้ให้จีได้เขาให้อันปาดเอาพอได้นี่นะมันหมันได้
ลองบ้างฮะ
เออนี่ของฮาจิ
นั่นละที่เอาก็ได้ไปจัก
ฮาจิ
อาจีกจีก ผักกาดกับอีแม่ว่านใส่ก็เป็นไปเบิดเนาะ โหด ผักกะส่ำสิกินพี่น้องเอ้ยหลายอีหลีร
มันฮอดใช้แล้วเขาคิดนะ
อย่าง ลายเทศลายหวานเนาะพี่น้อง กินบ่หวานบ่ไหวบัดเวลาแม่ใหญ่จื้นปลูก บ่อึดผักบ่แม่นสิมีแต่สำนี่ได้พี่น้องเอ้ยอยู่ทางในก็มีได้ พูนปลาลูกเอ้ย ทางในก็มีแต่ผักกาดไว้ต้อยผักบัว แล้วก็หอมเปาะเนาะ ผักอันผักหนอกก็มี ผักซี่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือผักซี่พี่น้อง ยายเริ่มหว่านใหม่เลยพี่น้องเอ้ยผักซี่กัน เพาะเฮาว่าข่าน้อยได้เฮาหายใจเนาะพ่อเนาะ แม่นบ่พ่อ ข่าตาแดงหรือข่าน้อยนี่นะ โอ้พ่อใหญ่ แม่น้องแกบ่มมาให้ปลูกกับติดจมเจือพี่น้องเอ้ย ข่าน้อยว่าซั่น ติดแล้วข่าเพิ่นยังแต่หัวสิงไข่พี่น้องยังบ่ลาย พ่อใหญ่กับหลานยังปลูกผัก ปลูกมะฮุ่งเนาะ อันธงมันนี่เก็บดีๆเด้อนี่มันปลิวลงเลยนี่
สีดำหมดนะ พอ
เบิดแล้วบ่เบี้ยมังหุงนะ โอ้พ่อใหญ่กับร้านขยันพี่น้องเลย
ยังสิปลูกอีกต้นหนึ่งได้
นั่นแหละเอามาเมื่อ
บ่ปลูกบ่รดแม่บ่ว่าไอ้เมื่อนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบิดยังจะเอาอีก
ปลูกทางใดทางนี้บ่
เอาแล้วมันก็ใส่คุ้มน้ำกันตัวนี้ละ
อ้าวพอสิใส่คุ้มนำกันยังใส่คนละคุ้มโดด หาดิ
ถ้าจะปลูกเป็นหนึ่งกันดี ว่าพยายาม
พ่อใหญ่จ่อยกับร้านพี่น้อย
มันก็สิ่งแล้วเราเอามาปลูกโลกนี่นะ
ปลูกแล้วก็หดน้ำโลดเนาะ บางหุ่งอันนี้มาอยากเตี้ยนะคะเบิ่งขอมันนี่
อยากไปหายัง เที่ยวไปจางนะ
ลายบ่เบี้ยของเพิ่นน่ะลอย
หลาย
เออเพิ่นกับปลูกขยายไปแถววัดนั่นแหละเนาะ
โอ้ได้ไรก็คิดข้าวนะ
นี่ใช่
จิ้มผู้ใส่ก็งามได้กินเลยแล้วนี่ มักพริก
มาเนี่ยเลย
ยามแรงนี่ผักกาดได้พอใส่ทงให้ได้กว่า
ไป น้อง
ป้าผักกาดต้นชายสนุก เพราะน้ำยังอันนี้ น้ำเสปะ ขี้ดินไก่ละเมื่อละเองแล้วเนาะ กะคุจะได้บอกเก็บออกมาบ่ สำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีของผักของตอนกะเก็บผักให้ละสาวเนาะเพิ่นมาขายยาสมุนไพร ปีใหม่สุขสันต์เด้อ เป็นตากล่องเพื่อสนีป่าเนาะ น้องคลิปนี้ก็สินำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องชะนีป่าเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปสบายดี ลูกกิกกี้ยังหดขมกขโมยเลยพวก
สบายดีป่าลุง